เอาขึ้นไปเลย ช้างแดงจะขึ้นรถนะครับช้างแดงจะขึ้นรถนะครับผม อ๊บเออ อ๊บ ขึ้นแล้วครับผม เก็บขาที่ห้าเลยลูกโอ้ย โชว์อะไรแต่ฮะ
เอาไฟไหนอยู่นี่อยู่ในบ้านเนี่ย อาเตรียมบันไดไว้ด้วย
ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยแป๊บ
ถ่ายกับช้างเหรอ
กับพี่นั่นแหละ
อ๋อ เขาจะถ่ายกับควานเนี่ย ตอนนี้จะขึ้นช้างแล้วนะครับผม นี่คือท่านเจ้าภาพนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมขบวนแห่นะครับ พ่อใหญ่มาแล้วครับ อ่า อ่ะขึ้นเลยขึ้นแม่ขึ้นเลยครับ อยู่แม่ด้วยแม่ท่านด้วยแม่ท่าน เอาเอาเอา เออเอา อ้าวขึ้นช้างครับ ก้าวขาขึ้นเลยครับก้าวขาขึ้น
ของเราแห่นาคนะครับ ปกติช้างต้องนำหน้า
อ้าว
ช้างนำหน้าแล้วก็ขบวนซ้อนนะครับแล้วก็พี่น้อง
อ้าวขึ้นเลยครับหน้าขึ้นเลย
เป็นเครื่องอัฐบริหารนะครับ
อ้าว
ต่อต่อขบวนกองยาวนะครับ ขออนุญาตเรียนพี่น้องได้รับทราบหรือว่าอันใดเหมาะสมก็แล้วแต่ เอาผู้ชายผู้ชาย มาถืออย่างนั้นพอในกล้องนี่นะ
อ้าวขึ้นเลยครับขึ้นเลย
มา มา เครื่องรัฐบริหารต่างๆนะครับบอกให้มีผู้ถือผู้โยกไม่ได้ผู้ติดฟ้อน
เออ
<laughs> เอาไม่พูดแบบโยกพี่น้องเอ้ยเครื่องรัฐบริหารมาได้ถือแต่โยกว่า
ไปออเดอร์ไปนะได้กี่
พาไตพายังบ้านเนี่ยมีผู้โยกมาเลย
อ่ายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อย
อ่า
อ่า
เอาพี่น้อง
น้องป้าเพื่อไอ้ไหน
จากคณะกองย่างคณะเมียห่าวนะครับจากอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องในฟังดีได้คิดยูทูบนะครับอีสานและดูโชว์ไม่บอกยอดชุดแต่ละชุด
ขบวนเริ่มแล้วครับผม มาแล้วครับพ่อใหญ่กับหลานพลายงามครับผม ฮือฮามากครับผมตอนนี้ สุดยอดครับ มาแล้วนะครับนำโดยพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้แห่นาคนะครับ กลางพรรษาครับ งา โอ้งาที่จะเลยเลยเทียบเลย จะมางาย่องฮะ ที่เราจู้ที่เราจู้ สง่ามากครับ ไอ้เลยวะ ไอ้เลยวะ มาแล้วครับผม โอ้ หลานเดินก่อนเลยครับ ก้อยละก้อย ไอ้เลี้ยวไว้ <laughs> ไอ้เลี้ยวไว้ครั้ง วันนี้ช้างของเรามาคู่ครับ มาด้วยลายแดงนะครับผม แดงขาว ชุดแดงนะครับโอ้โห อลังการนะครับ กลัวฝนตกนะครับต้องรีบแห่นะครับ สุบรรณพลายครับผม อ้าวหันหน้ามานะครับอ่านี่ครับเจ้าภาพติดต่องานครับผม ความสุขหลายๆครับ กลองยาวเมียหาวครับผม สวยงามครับสวยงามสาธุสาธุสาธุ มาแล้วนะครับวันนี้ นำโดยพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับกับหลานพลายงามนะครับผม แห่คู่เลยนะครับวันนี้ครับผมสง่ามากครับผม สวยงามครับสวยงาม อ้าวกดไลค์กดไลค์เร็ว กดไลค์นะครับ นะครับ ทีมงานถ่ายทำครับ
สวยครับสวยครับโบกมือให้โดนด้วยนะครับ
ผู้คนครับผม ครับ สวยงามครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับพ่อใหญ่กับพลายงาม สร้างไปยังไงครับงามบ่สร้าง
งามงามงาม
งามบ่ครับโอ้นี่ครับกระแสของผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านนะครับบอกว่าสร้างงามก็คือช้างสวยครับ มาจากสุรินทร์บุรีรัมย์พุ่นแหละครับผมพอ ครับผม นี่คือกระแสตอบรับนะครับผม ช้าง พลายสองเชือกนะครับพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI กับหลานพลายงามนะครับ
ง่ามาปวด
อ้าว อ้าวชูงวงเร็วชูงวงเลย อ่า ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ครับผม อ่า ได้ทานต้นกล้วยแล้วนะครับพลายงามครับ วันนี้แห่นะครับผมแห่นาคครับ โอ้โหตับสั่ง โอ้ยบันไดเบิ้งข้างหลังครับผมนี่ เดินสง่าครับ โอ้พ่อใหญ่ เออ อ้าว ถ่ายตากล้องหน่อยครับ
ถ่ายกันเองครับ
เบื้องหน้าเบื้องหลังครับผม
เบื้องหน้าเบื้องหลัง
เบื้องเบื้อง <laughs> ถ่ายกันเองแล้ว
ไม่มีอะไรถ่ายแล้วถ่ายกันเองแล้วนะครับทีนี้
อ่า ถ่ายกันเองแล้วครับผม อ่า โอ้ พ่อใหญ่ขอเบิ้งหนะครับ นี่ เจอแฟนพันธุ์แท้ครับ โมทนาครับผม
ครับ
ครับ พลายงาม เจ้ารูปหล่อ มากับพ่อใหญ่ ช้างแดงครับช้างแดง ช้างแดงช้างแดง ค่อยๆค่อย อ่ายิ้มนะครับยิ้มหน่อย ข้างบนครับยิ้มหน่อยครับ อ้าว อ่ายิ้มครับยิ้มอ่าโอเค ครับผม มาแล้วครับมาแล้ว หล่อแพ็คคู่ครับผม นี่นะครับผมวัดโพชัยเสมารามนะครับผม ตอนนี้ ช้างพลายสองเชือกของเราก็เดินผ่าน หน้าวัดนะครับผม พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับ ถ่ายคลิปละถ่ายคลิป กับหลานพลายงามนะครับวันนี้
พ่อใหญ่
ครับ
มันกินไอติมได้บ่
อันไหนละ
น้องนี่แม่สีสั่ง
กินยังลูก
ไอติม
กินได้ยุจ้ากินได้กินได้
ได้เหมือนหรอ
ตอนนี้ก็จะแห่เข้าบ้านแล้วนะครับผม โอ้โหครับช้างแดงครับช้างแดง
สามมิลลิบ่
อ้าว ช้างแดงครับผมช้างแดง วันนี้ก็ส่งนาค ไปบ้านนะครับ อ้าวเลยครับผม อ้าวจวดหน่อยจวดหน่อยอ้าวนางรำครับนางรำ อ่า พายงาม หล่อมากลูกชาย พ่อใหญ่ โอ้ดูลายขาครับผม กระหนก สีแดงแรงฤทธิ์ครับ
ตั้งใจเราไม่ลงไปบ้านล่าง
อ้าวภาพสวยงามนะครับแห่มาถึงบ้านแล้วนะครับผม เก็บภาพสวยงามนะครับอ่าใครจะถ่ายก็เข้าไปได้เลยนะครับผม
ไฟครัวเรื่องไฟครัวนะครับลูกหลาน ให้มาเอาน้ำแพ็กไปแช่ถังน้ำแข็งเด้อพี่น้องเฮาเดินทางออกไปออกบาดเมื่อยหลายเติบกันดี นะครับ กินแรกอะ พักผ่อนนะครับตามปัจจัยใส่ก่อนนะครับ
ที่มันไม่ได้เอามา เออเช็คน้อยเลย ครับตอนนี้เราจะพาพ่อใหญ่กับพลายงามขึ้นรถเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม หลังจากที่แห่เสร็จแล้วนะครับ วันนี้แห่ที่บ้านเสมานะครับผม ไปพ่อใหญ่ไปขึ้นไปกินกล้วยเด้อ พ่อใหญ่ไปพักผ่อนลูกโอ้พ่อเออพักผ่อนที่บ้านเด้อ อ่าเดินเดินไปนั่นนะพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่ ยังว่าท่านอยากกลับ อ่าไปพ่อใหญ่ไป ขึ้นรถเด้อ อ้าวพ่อใหญ่ จะขึ้นรถแล้วผูกผูกเชือกเส้นเดิม โอ้พ่อใหญ่เจอกล้วยครับอ่ะกินหน่อยสิ อ่ะนานๆกินอ่ะโอเค อ่ะขึ้นไป จุเลยง่ายจุเลยจุเลยจุเลย อ่า
บอกแค่ดีเคยเห็นช้างไหมแฮร์รี่ แฮร์รี่เคยเห็นช้างไหม แฮร์รี่เห็นช้างไหมแฮร์รี่
นี่คือพระธาตุยาคูนะครับผม เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับอ่าตอนนี้ลูกหลานก็มาส่งพ่อใหญ่ กับพลายงามขึ้นรถแล้วนะครับผม สสัตตะกวางพ่อใหญ่เนอะ น้องปาล์มไปผูกเชือกคอนะครับ มาแล้วครับลูกชายแม่ๆนะครับผม ตอนนี้จะขึ้นรถแล้วนะครับ เอาขึ้นไปเลย ช้างแดงจะขึ้นรถนะครับช้างแดงจะขึ้นรถนะครับผม เอ๊บเออ เอ๊บ ขึ้นแล้วครับผม เก็บขาที่ห้าเลยลูกโอ้ย โชว์อะไรแต่ฮะ ครับตอนนี้ก็ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม อ่าขอบคุณไปยังท่านเจ้าภาพนะครับอ่าขอบคุณมากเลยนะครับ นี่นะครับผม อ่าขอบคุณเจ้าภาพครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับให้มีความสุขความเจริญเนาะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม อ่า อ่าคุณแม่ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ ครับผมขอบคุณมากครับอ่า นี่นะครับ ก็ ตอนนี้ก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI นะครับกับพลายงามนะครับปู่กับหลานด้วยนะครับผมกับทีมงาน ช้างพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ในวันนี้นะครับจะเดินทางกลับบ้านแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Family SRITHAPTHAI ของเราด้วยนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ่าบ๊ายบายครับ